นี่มาใหม่กริบๆเลยนะฮะ โอ้ย เสือภูเขาอะ
Mountain bike ยี่สิบเก้านิ้ว
ของอะไรเนี่ย
แค่เก้าพันเก้าปกติเราเขาขายกันที่หมื่นสี่
เหรอ เออ
แต่ว่าอันเนี้ยได้ร้อยยี่สิบเก้านิ้วครับ
ไม่ หมายถึงว่าคุณคุณได้มาแบบว่า แบบเหมือนคราวที่แล้วเหมือนเหมือนเหมือนเบนชี่ป่ะที่แบบว่า
ใช่ ใช่คล้ายๆของใหม่
ของใหม่
อันเนี้ยของใหม่ประมาณนี้ขอกันไกลหน่อย
ทำคลิปทำคลิปประกอบด้วย
ทีนี้ผม คืออันเนี้ยผมแกะสดๆเลยนะผมมาถึงปุ๊บผมเห็นเขาแกะสดๆเลยนะแบบ
ไม่ ครับ กันไกล
เพราะเมื่อวานตอนเย็นเนี่ย
อ้าว
รถเต็มเลยขายดีมากเลยใช่ไหม
ว่าตอนเย็นไม่แน่ใจหรือว่าทำช้าไม่รู้ ไม่ได้
โอ้โห โอ้โหนี่ โอ้โห ทำให้เห็นนะทำให้เห็น
ใช่ครับชนกันปะ โอ้
อ่า
จะได้แล้วล่ะ
กะจะยกเลยนะ
โอ
นี่เป็น้ไง
กลับรถกลับรถ
อ่า นี่ฮะกล่องนะฮะกล่อง ตอนนี้เราจะมาคลิปนี้นะฮะมา
ใส่แบบนี้ครับ
อึ๊บ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมจัดของก่อนเดี๋ยว
อ่าโอ้ยร้อนจริงอันนี้ที่สูบคุณคุณขายที่สูบไหมเนี่ย ที่สูบคุณสวยๆงั้นเลยว่ะ เป็นเหมือนปีกปลาวาฬเลย อืม อ่า
ได้บริการอะไรนะครับ
นี่นะฮะนี่ก็จะประกอบกันเห็นๆเลยนะฮะคือรถเพิ่งออกจากลังเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นี่เบาะเขานี่นี่เบาะมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โหเบาะสวยว่ะ
ใช่
นี่นะฮะ แล้วตัวเบาะก็ดีด้วยนะวิธีใส่อย่างนี้นะแบบว่าดูดิ
ใช่ครับ
เป็นสเปคที่ดีเลยนะใส่วิไอ้ตรงใส่เบาะเนาะ
อ่า
ปกติถ้าเกิดเบาะธรรมดามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบเฟืองแก๊กแก๊กแก๊กอันนี้ ใช้นี้เข้าไปเลยอ่ะ
ฟิชเชอร์
นี่นะฮะอันนี้คือ
ลิสเตอร์ สาม
รถ
สามสี
ตอนนี้
สีดำ
กำลังกำลังจะสงสัยว่า แมนจะเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกคอนเซปต์ร้านแล้วเหรอเป็นอะไรนะเป็นรถใหม่
อืมอันนี้เรียกได้ว่าได้รถใหม่มา
อ่า
เรียกว่าลดราคาครับ
อ่า
ใช่ก็เลยเฮ้ยคว้ามาไว้ให้หมดเลยตอนเนี้ยครับตัวเนี้ยราคาจริงๆแล้วอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท
โอ้โห ถ้าตอนนี้นะออกจากห้างเลย
ใช่ครับหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทแต่ตอนเนี้ยราคาไม่ถึงหมื่นเดี๋ยวมาฟังกันว่าราคาเท่าไหร่
อ่ะ อ่ะ ของคุณนี่ก็ออกจากห้างเหมือนกัน
ใช่ครับเนี่ยเพิ่งแกะๆเลยครับ
แกะกล่องมาเลยนะฮะแกะกล่องนี้มาเลยเนี่ย
ใช่ครับ เพิ่งแกะเลยครับประมาณนี้
เห็นไหมฮะ เพิ่งติดเบาะกันเลย
ใช่รอดูสภาพแบบ
อ่า
สวยๆเลยนี่ลิสเตอร์
กันสามสีนะครับ
ก็คือยังเป็นคอนเซปต์คอนเซปต์ว่า
อ่า ใช่ครับ
รถสภาพเยี่ยมสภาพใหม่
ถูกต้อง ถูกต้อง
สภาพดีราคามือสอง
ใช่ครับ เหมือนใหม่เรียกว่าใหม่เลยแหละไม่ได้เหมือนใหม่
เหมือนใหม่แต่ไม่ใช่เหมือนใหม่แล้ว
อันนี้อันนี้
ใช่
ต่อไปนี้มันจะใหม่
ใหม่อันนี้ใหม่
ใช่จริงๆรถในร้านบางคันที่ไปอยู่เนี่ยก็ก็ใหม่นะ
อ่าใช่
ใหม่แต่ราคามือสอง
อันนั้นคือมือสองจริงแต่สภาพใหม่
ใช่อ่ะ บางคันก็ใหม่จริงๆเราก็ไปอยู่ในนั้นใช่ครับประมาณเนี้ยโอเค
ใหม่ อ่า อันนี้คือรถใหม่แต่ราคามือสอง
ใช่ลิสเตอร์เป็นไงครับอ่าสีลิสเตอร์นี่ก็จะมีสามสีครับตัวนี้เขาเรียกว่าสีทองแดงอ่าสีส้มทองแดงนะครับเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะนี่
อืม
เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ แบบสเปคแบบจัดเต็มเลยอะตัวเนี้ยนะครับ ราคาไม่แรง ราคาไม่เกินหมื่นอะมาพร้อมกับล้อ ร้อยยี่สิบเก้า นิ้วครับ ที่ทุกคนจะชอบก็คือ ร้อยยี่สิบเก้า นิ้ว
อืม
ร้อยยี่สิบเก้า นิ้วเนี่ยเวลาเจอหลุมหรือเจออะไรมันสามารถลงหลุมแล้วไต่หลุมขึ้นมาได้เลย เรียกว่าไม่ต้องลงไปอยู่ในหลุม
อ๋อ อ๋อ มันมียี่สิบเจ็ด
อ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกยี่สิบหกสมัยก่อนเป็น
ยี่สิบหกจุดห้า
ยี่สิบหก พี่ แล้วก็
อ่า
ยี่สิบเจ็ดจุดห้า
ก็คือเล็กหน่อย แล้วก็มายี่สิบเจ็ดหมายถึงว่ายี่สิบเก้าหมายถึงวงล้อใช่ไหมเส้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
วงล้อ
ผ่าศูนย์กลางมัน
วงล้อจะใหญ่ ใช่ เดี๋ยวพี่ลองมาดู
อ๋อ
ถ้าอยากอยากจะดูคร่าวๆตัวนี้น่าจะเป็น ยี่สิบหก นะครับ
อ่า
ใช่ ตัวนี้ ยี่สิบเก้า แล้ว เห็นไหมดูขนาดแบบต่างกันเลย
อ๋อเวลาลงหลุมลึกๆ
ตัวนี้จะเป็นยี่สิบเจ็ดจุดห้า
หรือทางที่มันเป็นอะไรนะ
ใช่
เป็นร่องถนน
ใช่ครับ พวกนี้มันจะไต่ขึ้นมาได้ง่ายกว่า
ตัวนี้จะไต่ขึ้นมา
ใช่ครับจะไต่ขึ้นมาได้ง่ายกว่า
อ๋อนี่ไง
ดูที่วงล้อใหญ่
สงสัยเหมือนกันว่ายี่สิบเก้ากับยี่สิบเจ็ดมัน
มันลงไม่ทัน
ใช่
ต่างกันตรงไหน
อ่า แบบนี้เลยนะครับลอง
อืม โอ้นี่ยังห่อนี่อยู่เลยนะเนี่ยคุณเนี่ย
ใช่ครับ ก็คือมีมีแบบจำนวนแบบว่าไม่เยอะนะครับ บอกสั่งมาได้เลย
ไม่เยอะ
อันนี้ของ rare item แน่นอน มีทั้งไซส์ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบห้าจุดห้า นะครับร้อย
อันนี้
มีสอง
ยี่สิบเก้า
คืออ๋อไซส์นะ
ไซส์นะครับมีมีสองไซส์ไซส์สิบเจ็ด
ใช่ครับ
ไซส์
ไซส์ สิบเจ็ด แล้วก็สิบห้าจุดห้า
อืม
สิบห้าจุด
แต่
เรียกว่า
ห้า
ร้อยเอาอย่างนี้ว่ะร้อยแปดสิบถึงร้อยห้าสิบปั่นได้หมดเลย
อ่า
อืม
บอกมาเลยว่าว่าสูงเท่าไหร่เดี๋ยวเราหาให้
ว่าเสือภูเขาเนี่ย เฟรมมันจะเฉียงเนาะ
ใช่ครับ
มันมันจะด้วยความที่ curve มันเนี่ย มันจะเหวี่ยง
ใช่
ส่วนสูงของคนเนี่ยจะเหวี่ยงได้เยอะ
ครับ
อืม
ครับ
เนาะ
อ่า
ก็คือส่วนสูงตั้งแต่ร้อยห้าสิบ
ครับ
จนถึงร้อยแปดสิบแปดสิบกว่าๆปั่นได้เลย
ครับ ครับใช่ ใช่ครับ มาเรามาพูดข้อดีของรถคันนี้ครับ
อืม
พี่มีคำถามอะไรไหมครับ
อ่ะ
อ่าขอดูสเปคของรถแต่ไอ
อ่า โอเค
สเปคของรถอ่าตั้งเลย
ได้
ชุด
ตั้งแต่ข้าง
ได้
ชุดขับเอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หน้าเลยอ่ะชุดขับอ่ะชุดขับ
เรามา ดูข้อดีของรถคันนี้กันนะ โอเค ชุดขับเนี่ยจะเป็น อ่า
แอล ทีวู
อ่า
แอล ที วู
L L แอล ที Wood นะครับ เอ็กซ์ที
อ่า
นะครับ สิบสาม speed
อืม
อ๋อสิบสาม
ตัวเนี้ยนะครับ
speed
ใช่ มาพร้อมกับตัว อ่า ดิสน้ำมัน เบรกน้ำมันด้วยนะพี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นตัวเบรกแบบดึงสายใช่ป่ะตัวเนี้ยเบรกน้ำมันที่แบบใครหาอยู่อยากได้รถเบรกน้ำมันรถดีๆอ่ะนุ่มๆเห็นป่ะ
สาย ใช่
มันจะ
อืม
มันจะนิ่มกว่า
นุ่มมาก ใช่ มันจะนิ่มกว่า
ดิสเบรกน้ำมันนะอ๋อ
ตัวเนี้ยใช่ เราอยากจะบอกราคาหรือบอกท้ายคลิปดิ
ฮะ
ไม่
บอกท้ายคลิปให้คนให้คนให้คนดูไว้
บอกให้คลิปก่อน ให้ดูสเป
อ่า
ก่อนนะ
คก่อน
ดูก่อน
อ่า โอเคว่า
<laughs>
แหมเมื่อกี้ก็บอกมาแล้วไม่ถึงหมื่น
คุ้มไหม อ๋อโอเค
อ่าแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ท้ายคลิปได้ครับพี่
นะ
ต่อมาโช้คเนี่ยเป็นโช้คลมนะครับซึ่งสามารถปรับล็อกได้
อ่า
เห็นไหมครับ
อ๋อ ล็อกได้
นี่ใช่ครับ ล็อกได้ด้วยนะครับตัวนี้
ล็อกคือล็อกโชคได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ให้แข็งเวลาขึ้นลงเขาขึ้นลงสะพานอะไรอย่างเงี้ยหรือปั่นทางเรียบ
อืม
เวลาโยกเงี้ยจ้ำไม่อยากให้เสียแรงก็จะล็อกโช้คครับ
อ๋อ
โช้คนี้ก็เป็นโช้คน้ำมัน
ตัวนี้ ใช่ครับ เป็นเป็นโช้คลมแล้วกัน
อ๋อโช้คลม
อืม
ใช่เป็นโช้คลมแล้วก็ได้แกนทองมาด้วยนะ
ล็อกโชคได้
ปกติจะเป็นแกนเงินเงินใช่ไหมสนิมขึ้น
อ่าโอ้นี่แกนทองหมดเลย
ใช่ แต่พวกนี้จะเคลือบมาแล้วสนิมไม่ขึ้น
อ๋อสนิมไม่ขึ้น
อืม
ใช่ครับ
ต่างกับแกนเงิน
ใช่ครับ ตัวนี้ล้อไอ
โอ้โห
มีลายด้วยนะ
ตัวเนี้ย ยางดีนะตัวเนี้ย
โอ้โห นี่นะ เคนก้า
ใช่แบบของดีนะ
เคนด้า
นะเคนด้านะ
ใช่ครับเคนด้าของของ
โอ้นี่นะ
Kenda นะครับ ลูกปืนตัวนี้ก็เป็น
ล้อหน้าปลดเร็วหมดเลยนะ
แบริ่งใช่ครับผม ตัวนี้เป็นแบริ่งด้วยนะใช่ครับ
เป็นแบริ่งด้วย
เป็นแบริ่ง
กระโหลกกวงด้วยนะแย่อีกแล้ว ผมเจอกระโหลกกวงทีไรแย่เอานิ้วเข้าไปทุกทีนะฮะ
มาฟังเสียง
จานหน้าเนี่ยเป็นจานใบเดียวนะครับใช่จานใบเดียวหลัง
ไม่ใช่จานเล็กนะ
สิบสาม speed นะครับ
สิบสามเลย
ใช่ครับ
โอ้ใหญ่มาก
ใช่
โอ้โห
แบบว่า top top เลยนะครับ
เดี๋ยวนี้จานหน้ามีจานเดียวเลยเนาะเสือภูเขา
ใช่ครับผมตัว top top นะครับ
โอ้โห นี่นะฮะ
ฟังเสียง
รับรองว่าปั่นนะ โอ้โห นี่นุ่มนะฮะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมยี่สิบเก้าใช่ไหม
อ่า ใช่ล้อล้อยี่สิบเก้าครับผม ตัวนี้คือล้อยี่สิบเก้าครับ
โอ้โห เสียงเฟืองเพราะด้วยนะ ป๊าด ตอนนี้มีอยู่สามคัน
ใช่ครับ ตอนนี้มีอยู่สามคันครับผม
แล้วถ้าหมด
ถ้าหมดก็สั่งมาครับ เดี๋ยวเราหาของให้
พยายามหา
ใช่ครับ เราพยายามหาของให้
นะมีลูกค้ามาไหมมีลูกค้ามาไหมสมมติแบบนะพยายามหานะ
ครับ
ก็คือตอนนี้มีอยู่ที่นี่แล้วสามคันแต่คุณสามารถคุณได้ข่าวมาว่าคุณอ่ะยังมีอยู่
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ยังมีในสต็อกอยู่
ครับ
สามารถได้
หาของได้พี่
นะ
ใช่ครับ
ต่างจังหวัดส่งไหมฮะ
ส่งได้ครับ ก็สามารถจัดส่งได้ตัวนี้
อันนี้ก็คือคุณเอามาแกะเพื่อเพื่อเช็คทุกอย่างเรียบร้อย
ใช่ครับ เราก็จะส่ง แล้วก็อันเนี้ยครับ น้ำหนักเพียง สิบสี่จุดเก้า โล
คันนี้นะ
ใช่ครับ น้ำหนักเบามาก
สิบสี่จุดเก้าโลไม่ถึงสิบห้านะฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นเฟรมอลูมิเนียมครับตัวนี้
โอ้โห
ออกแบบมาเนี่ยตัวเนี้ยอ่ะเรามาดูเรื่องทรงของเขาก่อนนะ
อ่ะ
อ่ะ
เห็นไหม stem เนี่ยจะลบประมาณลบสามองศา มันจะ aero เห็นไหม มันจะ curve ลง
อืม เคิร์ฟลง
ใช่ แล้วก็ตัวเนี้ยตรงช่วงคอเนี่ยเขาเรียกว่า อ่าเฟรมแบบเฟรมแบบนักแข่งอะครับ
โค้ง
อ่า เห็นไหม
อืม
เฟรมแบบนักแข่ง มันจะดูแบบสวยงาม
นี่นะฮะ
ประมาณนี้
ไม่ไม่เฉียงลงนี้
โอ้โห
เฟรมนักแข่งเรียกว่ารถสมัยใหม่ครับคันนี้ประมาณนี้แนะนำนะครับ
โค้งมันลงมาหน่อยแล้วลง
ใครสนใจอยู่
ฮะ
ไม่
จัดได้เลย
สวย
ครับผม
อ่า
เลย
ใช่
คราวนี้ราคาราคามา
ราคาท้ายคลิปอยู่ที่พิเศษเลยนะ
ถึงราคาแล้ว
จาก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เหลือ เก้าพันเก้าร้อย บาท
เก้าพันเก้าร้อย บาท
ใช่ไม่ถึงหมื่นเรียกได้ว่าจ่ายเงิน้สเปคเนี่ยผมบอกเลยหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
โอ้โห โอ
ที่นี่ที่เดียว
นะ
เก้าพันเก้าร้อยบาท
นี่นะฮะส่งต่างจังหวัดด้วย
ใช่ครับ
นะ
ประมาณนี้
นี่นะฮะ
ใช่
ต่างจังหวัดเดี๋ยวคุยค่าขนส่งอีกทีนึงนะเพราะว่าแต่ละที่ไม่เท่ากันนะนี่ใส่ใส่กล่องให้อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใส่กล่องให้เลย
นี่นะฮะเขาแกะมาอย่างนี้เลยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ก็คือถอดล้อใส่แกะ คือไปถึงปุ๊บเนี่ย ลูกค้าพร้อมขี่
ใช่ครับ
ใส่ล้อหน้าอย่างเดียว
ใช่ครับ มีอยู่สามสีครับสีดำแดง
อันนี้มีสามสี
ดำ
ใช่ครับ แล้วก็สีเทานะครับ
สีเทา
เทาแลมโบ แล้วก็สีส้มทองเหลืองนะครับพี่ลองดูแผ่นว่า
อ่า นี่นะฮะ
เอ้ยชอบสีไหน อ่ะเฮ้ยพี่ชอบสีไหน สีไหนสวย
ผมชอบสีนี้
สีเทาใช่ไหมอ่า
<laughs> นะ โอ้โหไง
ชอบสีนี้ผมชอบสีฉูดฉาด
อ่านะ
ครับ สีสีดำแดงก็จะดูดุแบบ
ชอบสีนี้
ดำแดงดุดัน
แดงๆหน่อย
ดุดัน
ใช่ครับประมาณนี้
ผมว่าถ้าเกิด
ชอบสีฉูดฉาด
สมมุติมีกวนปั่นสามคัน ผมว่าเอาไปเลย
ครับ
อืม
นะ
อ่า
ถูกไหม เอาไปเลยราคาเท่านี้
ได้ ปั๊มน้ำมันทุกอย่างแบบดีเลยครับคันนี้ร้อยยี่สิบเก้าพิเศษที่ว่าได้ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้า
อืม
นะปกติจะแพง ร้อยยี่สิบเก้า นี่ราคาจะสูงหน่อยเนาะ
ครับใช่ครับผม
เป็นพวก
ได้ครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวใครจะไปลองปั่นให้ดู
ได้เดี๋ยวผมเซ็นรถให้อีกทีหนึ่ง
อ่าใครจะลองปั่นคุณเหรอ
ครับ
นะ
อ่ะเอาสักหน่อยไหม
ได้ได้เดี๋ยวผัดกันปั่นก็ได้ประมาณนี้
อ่าลองดู feel
ใช่ครับ
นะ เดี๋ยวเราไปดูปั่นกันนะ
ได้ครับ
ข้ามไปเลย